ครับวันนี้มาที่เขื่อนขุนด่านนะครับ อันนี้เป็นสันเขื่อนนะครับ สวยมากเลยนะครับ ฝนเพิ่งตกครับ นี่ครับ สันเขื่อน ดูนะครับสันเขื่อน บรรยากาศดีมากเลยครับ สองฝั่งเลยครับ อีกฝั่งนึงก็เป็นภูเขาครับ มาแล้วครับผม
มาหันมาหันมา
นี่ครับโครงการพัฒนาฟื้นฟูนะครับป่าเขา อันนี้ก็จะมีรถกอล์ฟนะครับ ผมให้เช่านะครับรถกอล์ฟ แต่หาที่จอดยากมากเลยนะครับ สวยสวยจริง ๆ ครับต้องบอกว่าสวย คุ้มครับวันนี้มาแล้วคุ้ม ครับ ตามนี้เลยนะครับ ผมนี่คนเยอะครับวันนี้ รถจอดแน่นเลยนะครับ แต่สวยนะครับดูบรรยากาศ ตามนี้ครับ